คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวครับผม มาแล้วนะครับเนาะวันนี้ครับ พี่น้องที่เขามาแล้วครับผมเขามาแล้วอย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งกันลางครับเป็นสังยศนะครับเพื่อผ่านคลิปต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ ได้ตัวไหนกับเบิ่งกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่เขามาใหม่นะครับเนาะ งวดที่แล้วก็บ่เข่าเนาะครับเนาะข้างล่างกับบนว่าเข่าไว้โตเนาะครับเนาะพลาดหวยหวดนี่ครับ หวดก้อนนี่นะครับเนาะ หลุดกับพี่น้องหลุด วันนี้เอาไหมครับพี่น้องตามกันไหม ถ้าวันนี้มันหลุดเนาะครับเนาะก็ใช้สูตรใหม่ครับถ้าบ่หลุดก็โอเคครับเพราะหวดแต่ สูตรนี้มันมีหลุดที่ขามีหลุดนะครับผม บางที่ก็สมมติสีเข่าครับพี่น้องสีเข่านะครับเนาะวันนี้นะสีเข่าพี่น้องครับสิได้ตัวไหนครับพี่น้องไปตามกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
ครับก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุด5ตัวครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับของวันที่6นะครับเดือน3ปี66ครับพี่น้องครับ ก็มี09797ครับ09799 00797 00709ครับ นี่คือชุดหาโตครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่3เดือน6ปี66นะครับเนาะ กะตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็มี09797ครับผม00709ครับผมนี่คือตัวเด่นครับ ตัวรองนะครับเนาะ09799 00797ครับผม นี่คือชุดหาโตแล้วครับเนาะ มักกะแคปไว้ครับพอมักกะพานครับพี่น้องครับ ครับก็มาเบิ่งกับพี่น้องครับชุด4โต นะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่3เดือน6ปี66ครับพี่น้องครับ ชุด4โตก็ได้ทั้งต่อไปนี้ครับ97 97 97 99 07 97 07 09ครับผม 97 97 97 99 07 97 07 09 ครับพี่น้องครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ชุด 4 โตนะครับเนาะ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นกับ 97 97 ครับ 07 09 ครับ นี่คือตัวเน้นครับผม ตัวรอง 97 99 07 97 ครับพี่น้องครับ มักกะแคปไว้ครับ จดไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับ พี่กะมาเบิ่งชุด 3 โตนะครับเนาะ ชุด 3 โตนะครับ แดงต่อไปดีครับพี่น้องครับ 797 799 797 707 797 799 709 ครับ นี่คือชุด 3 โตนะครับเนาะ โตเน้นนะครับเนาะ โตเน้น 797 ครับ 709 ครับ 797 709 ครับ นี่ตัวเน้นครับ 3 โตครับพี่น้องครับ ตัวรอง 799 ครับผม ตัวรอง 799 ครับผม แล้วก็มักกะแคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุด 2 โตนะครับ ชุด 2 โตบนครับผม ก็ได้ต่อไปนี้ครับ 97 99 07 09 97 99 09 07 ครับผม ตัวเน้นนะครับเนาะ ตัวเน้นกับ 97 กับ 07 ครับ ตัวเน้น 97 กับ 07 ครับ วิ่งรูด 9 กับ 0 ครับ วิ่งรูด 9 กับ 0 ครับพี่น้องครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ชุด 2 ตัวบนครับ ตัวเน้นนะครับ 97 09 ครับผม 97 07 ครับ ตัวรอง 99 ครับผม แล้วก็ 09 ครับ ตัวรอง 99 แล้วก็ 09 ครับพี่น้องครับ นี่คือชุด 2 ตัวบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ มักกะจดไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับ
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086 655 7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุด 2 โตนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 6 เดือน 3 ปี 66 ครับผม ชุด 2 โตล่างนะครับ แดงต่อไปนี้ครับ 97 98 07 08 ครับ 97 98 07 08 ครับ วิ่งรูด 9 กับ 0 ครับ วิ่งรูด 9 กับ 0 ครับล่างบนวันนี้มาเดียวกันครับคือกันครับผม ตัวรูดก็คือกันครับ 0 กับ 9 9 กับ 0 ครับผม ตัว 2 ตัวก็ใกล้กันครับคล้ายๆกันนะครับเนาะคือกันเลยนะครับ 97 98 07 08 ครับนี่คือ 2 ตัวล่างครับ ตัวเน้นนะครับเนาะ97 07 ครับล่างครับ 97 07 คือกันครับ คือข้างบนครับพี่น้องครับซื้อล่างซื้อบนได้เลยครับพี่น้องครับ นะครับเนาะมักกะแคปไปบ่มักกะพานครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งชุดกันนะครับเนาะ ชุดกัน2ตัวบนล่างครับวันที่ 6 เดือน 3 ปี 66 นะครับเนาะ กระแดงต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ 97 98 07 08 ครับ 98 97 07 08 ครับพี่น้องครับ ตัวเน้น นะครับเนาะล่างบนตัวเน้นครับ 97 07 ครับ ตัวเน้นล่างบน 97 07 ครับพี่น้องครับ วิ่งรูด 9 กับ 0 ครับวิ่งรูด 9 กับ 0 ครับพี่น้องครับ มักกะแคปไว้ครับบ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะใช้วิทยาครับในการรับชมครับผม มาเบิ่งครับงวดนี้ทำให้เบิ่นครับ กับมีดังต่อไปนี้ครับ 99 77 33 ครับ 99 77 33 ครับ เน้นนะครับเนาะงวดนี้ทำมาเบิ่นครับเน้นนะครับเนาะ99 ครับ ล่างบนนะครับเด้อ99ล่างบนครับทำมาเบิ่นนะครับเนาะ วิ่งรูด 9 กับ 0 นะครับล่างบนนะครับงวดนี้ครับผม มากระจดไว้แคปไว้ครับพี่น้องครับบ่มากกับพานครับพี่น้องครับ ครับกลับมาชุดสุดท้ายนะครับเนาะพี่น้องครับ ชุด2โต บนล่างตรงๆครับหวดนี้ครับ หลุดไป2หวดครับ นะครับเนาะ ชุดนี้หลุดไป2หวดครับหวดนี้เป็นหวดที่3ครับ หวดนี้จะเข้าว่าเขาโลครับพี่น้องครับหวดนี้ว่าเขาโลทิ้งเลยตัวนี้ครับพี่น้องครับ ถ้ามันเข้ากับ เทียบต่อครับตัวนี้ครับว่าเขากับโลครับผม นะครับเนาะชุด2ตัวบนล่างครับตรงๆนะครับบ่ต้องกลับครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องนะครับเนาะมักเลข4นะครับเนาะ ก็มี4 5 4 6 4 7 4 0ครับ ถ้าพี่น้องมักเลข5เนาะครับเนาะก็มี5 5 56 57 50 ครับ ถ้ามักเลข 9 ครับพี่น้องครับ ก็มีเลข 95 96 97 90 ครับ ถ้ามักเลข 0 นะครับเนาะ ก็มี 05 06 07 00 ครับพี่น้องครับ ตัวเด่นนะครับ สีแดงๆ ครับ ช่างยศกาให้ครับพี่น้องครับ ตัวเด่นก็มี 46 57 96 97 07 ครับ 46 57 96 97 07 ครับพี่น้องครับ กะพี่น้องจับเอาเองนะครับพี่น้องครับ บางทีช่างยศจับบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็จับถืก บางทีก็จับบ่ถืกครับ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาครับ เพราะว่าทุกอย่างเฮาบ่ฮู้ว่าหวยสิออกตัวใดนะครับเนาะ เฮาก็เป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับผม กะชุดนี้มันเคยออกตรงๆ ทุก บ่ออกมาสองหวดเนาะครับเนาะ กะเบิ่งกะใช้วิจารณญาณครับในการรับชมนะครับเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ ครับ มื้อนี้ก็ให้โชคดีทุกคนครับผม
พี่น้องเป็นจังไดครับ เบิ่งแล้วเป็นตาเข้าบ่ครับ วันนี้ครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ ในการรับชมครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ และเฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะ มันบ่มีไผฮู้ดอกพี่น้อง หวยสิออกตัวใดครับ บ่มีไผฮู้ครับ ก็ใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับ ครับ มื้อนี้ก็คำเตือนนะครับเด้อ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ครับ คำเตือนครับ คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ในการรับชมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอให้พี่น้องครับ รวยรวยปังปังนะครับ เข้าเลยครับ สามตัวบน สามตัวล่างนะครับเด้อ เข้าข้างล่างข้างบนเลยครับผม วันนี้ครับพี่น้องถูกปังปังนะครับเนาะ ครับ ถูกปังปังเลยนะพี่น้องครับ ครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องรวยๆ ทุกคนครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ